ยอมรับนะ
ไม่กูไม่ได้ทำ
เอาไม่ไอ้ยอมไหมยังดึงเหรอดึงเหรอดึงดึงดึง
เออ เออ
บอกให้อึด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บอกให้อึด
เอออึดแล้วอึดแล้ว
อึด อึดยัง อึดก่อน อึดอึดอึดไว้อึด เยอะเยอะ อึดอึดยังไม่อึด
เข้าเข้า
อึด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 
กูเป็นแนบนะมึง
แน็กขี้อ่ะ
มึงมาทำกับดาราดังได้ไงอีบ้า
แน็ก แน็กน่าจะเฮียเนี่ยนะ
บ้า
ว่าว่า
อย่า
ว่าเหรอ แน็กไหนแน็กไหน
เจ็บใครแม่
แน็กเหรอแน็กอ่าอ่านะฮะ
อย่าอย่าอย่าไม่รู้
แน็ก แน็กแน็กเหรอ
เน็บหนูเป็นแนบ
แน็ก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 เหรอ
ไอ้ยา
กล้องอยู่ไหนวะ
ยังยัง
เฮ้ยปอนโทรศัพท์ไปไหน
ผมไม่ได้ทำ
อึดเลย เหี้ย นี่จริงๆเด็กเหี้ย เด็กเด็กมันตีนมันตีนดำ อึด ยังยัง
แขนมึงหักแม่
อึดเอ้ยอึด อึด
บอกให้ให้อึดมันเอา
อึด อึดอึด เอาอึดอึดเหรอ
อุ้ยอุ้ย
อึด
เข้าดู
จะอึดเลย
โอ้
อึดยัง
เร็ว
ฮะ เฮ้ย อึดนะ เออนะยังยังยังขายังยัง ขายังขายัง ยังยังยังไม่เลิกอึบ เอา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  เอาขายังไม่เลิกอึบ เนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวมีเล่นมีเล่น ยังไม่หยุดเหรอ ไม่หยุดใครนี่กูวางนะ กวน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  กวน หืม หืม
ไหนอ่ะ
อึบยัง จะอึบไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
โคตรใหญ่อ่ะมันขาหมู
ที่โจน อืม
ของเพื่อนก็เป็นไม่เหรอ แต่มันไม่มันไม่เป็นเลย
แต่มันไม่ปวด
ยังไม่เลิกยังไม่ยังยังตามตามอ้าวอ้าว
เอ้ย
อ้าวอ้าว อืม
อุ้ยเจ็บ
หยุดยัง หยุดยัง เอออึดไว้จบ
อึดไว้ อึดไว้อยู่เลยมัน ไปอึดอ่ะ
จบแล้วค่ะ
อึดอึด
อ้าวอ้าวอ้าวอึด
ตู้
อึด
โอทีปิว ปิว
อึดอึดอึดไว้ จบ